ถอดบทเรียน ทำไม Warren Buffett เลือกลงทุนใน Coca-Cola โค้ก ปี 1987 ตลาดหุ้นสหรัฐเจอ Black Monday วันจันทร์มืดมิดที่หุ้นร่วงลงแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ นักลงทุนแตกตื่น ขายหุ้นทิ้งกันทั้งตลาด แต่ในความวุ่นวายนั้น มีชายคนหนึ่งที่ไม่ได้ตื่นตระหนก เขากำลังมองหาสิ่งล้ำค่าที่ถูกขายทิ้งเกินจริง ชายคนนั้นคือ Warren Buffett แห่ง Berkshire Hathaway หนึ่งในบริษัทที่บัฟเฟตต์เล็งเห็นในเวลานั้นก็คือ Coca-Cola บริษัทน้ำอัดลมที่คนทั่วโลกคุ้นเคยกันมานานกว่าศตวรรษ เขารู้ว่าคนดื่มโค้กมาตั้งแต่รุ่นปู่ และจะดื่มต่อไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า ในปี 1988 เขาทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ ซื้อหุ้น Coca-Cola จนถือครองกว่า 6.2%ของบริษัท กลายเป็นการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในพอร์ตของเบิร์กชัยตอนนั้น ทำไมถึงเลือกโค้ก บัฟเฟตต์ไม่ได้มองแค่ราคาหุ้นที่ถูก แต่เขามองเห็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลก โค้กขายในกว่า 200 ประเทศ มีเครือข่ายการกระจายสินค้าที่เข้าถึงเกือบทุกเมือง เป็นสินค้าซื้อแล้วหมดต้องซื้อใหม่ และเหนือสิ่งใดก็คือ โค้กคือความรู้สึกที่ฝังในชีวิตประจำวันของผู้คน นี่คือสิ่งที่บัฟเฟตต์เรียกว่า Economic Moat คูเมืองที่ป้องกันคู่แข่งไม่ให้เข้ามาแย่งส่วนแบ่งได้ยาก ผลลัพธ์ที่พิสูจน์ทุกอย่าง เวลาผ่านไปกว่า 30 ปี สิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นการซื้อหุ้นน้ำอัดลม กลายเป็นกรณีศึกษาระดับตำนาน เบิร์กชัยแฮทเธอเวย์ยังคงถือหุ้น Coca-Cola 400 ล้านหุ้น หรือประมาณ 9%ของบริษัท จากต้นทุนราว 1.3 ล้านดอลลาร์ วันนี้มีมูลค่าตลาดกว่า 25,000 ล้านดอลลาร์ เฉพาะเงินปันผลที่ได้รับต่อปีก็เกือบ 700 ล้านดอลลาร์แล้ว มากกว่าต้นทุนการลงทุนทั้งก้อนที่ลงไปเมื่อกว่า 30 ปีก่อน ถ้าคุณลงทุนแค่ 1,000 ดอลลาร์ในปี 1988 วันนี้จะกลายเป็นเงินมากกว่า 36,000 ดอลลาร์ รวมเงินปันผลที่เอากลับไปลงทุนต่อ เขาไม่ได้แค่ลงทุน แต่ใช้ชีวิตกับมัน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจก็คือ บัฟเฟตต์ไม่ได้ซื้อโค้กแค่เพราะตัวเลข แต่เพราะเขารักมันจริง ๆ เขาเคยเล่าว่าตัวเองดื่มโค้กวันละประมาณ 5 กระป๋อง ส่วนใหญ่เป็นเชอร์รี่โค้ก และบอกขำๆว่า ผมมีความสุขกว่าคนที่กินสลัด แต่ไม่อร่อย นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ลงทุนในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี แต่เลือกสิ่งที่เขารู้จัก เข้าใจ และใช้เองทุกวัน ข้อคิดที่เราควรได้จากตำนานนี้ หลายคนชอบมองว่าบัฟเฟตต์เป็นอัจฉริยะด้านการเงิน แต่ในความจริงเขาแค่ยึดหลักง่ายๆที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผล 1. เลือกบริษัทที่แข็งแรงและเข้าใจมันจริง ๆ 2. ซื้อในราคาที่สมเหตุสมผล 3. ถือยาวๆ ปล่อยให้เวลาและการเติบโตทำงาน และถ้าเป็นไปได้ ลงทุนในสิ่งที่คุณรักและใช้จริงทุกวัน เหมือนที่บัฟเฟตต์ลงทุนใน Coca-Cola และดื่มมันทุกวัน เพราะการลงทุนที่ดีที่สุด คือการลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจและเชื่อมั่นสุดหัวใจ เรื่องราวของบัฟเฟตต์กับโค้กจึงไม่ใช่แค่การลงทุน แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าความเรียบง่าย บวกความเข้าใจลึกซึ้ง บวกความเชื่อมั่นระยะยาว เท่ากับความมั่งคั่งที่แท้จริง
กฎเหล็ก 8 ข้อสร้างตัวให้รวยในยุคโตช้า แต่โตแน่ถ้ากล้าลงมือ เศรษฐกิจชะลอ คนเงินช็อต แต่ยังมีคนที่รายได้แตะหลัก10 ล้าน ต่างกันแค่วิธีคิดและสิ่งที่ลงมือทำ นี่คือ 8 วิธีคิดใหม่ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ถ้ากล้าทำจริง รักที่ 1 เปลี่ยนจากประหยัดเป็นลงทุนกับตัวเอง ไม่ใช่แค่เก็บเงิน แต่ต้องกล้าใช้เงินพัฒนาตัวเอง เช่น เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือซื้อประสบการณ์ที่เพิ่มมูลค่าตัวคุณในระยะยาว รักที่ 2 เปลี่ยนจากสมองสมาร์ทโฟน เป็นสมองสมุดโน้ต เลิกอ่านผ่านจอไถๆ แล้วเปลี่ยนมาอ่านหนังสือจริงจัง ฝึกสมาธิ ฝึกคิดลึก ความรู้จะฝังแน่นกว่า แถมต่อยอดได้ในอนาคต รักที่ 3 เปลี่ยนจากรอให้เขาจ้าง เป็นใช้ทุกโอกาสให้คุ้ม ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือเจ้าของ ให้คิดแบบผู้ประกอบการ หาประโยชน์จากทรัพยากรที่มีรอบตัวให้มากที่สุด รักที่ 4 เปลี่ยนจากภายนอกสวย เป็นภายในแกร่ง ลดการเปรียบเทียบภายนอก แล้วลงทุนกับสิ่งที่ให้คุณค่าจริง ชุดเก่งใส่ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป รักที่ 5 เปลี่ยนจาก FIRE เกษียณเร็ว เป็นสร้างทุนมนุษย์ อย่ารีบหนีงานเร็วเกินไป ใช้เวลาสร้างทุนที่มองไม่เห็น เช่น ความน่าเชื่อถือ เครือข่าย ความรู้เฉพาะทาง เพราะมันต่อยอดได้มหาศาล รักที่ 6 เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้ เป็นต้องทำยังไงถึงจะได้ เลิกตัดบทตัวเอง เปลี่ยนเป็นตั้งคำถาม แล้วลงมือหาทาง ความคิดนี้แหละที่ผลักชีวิตให้เดินหน้า รักที่ 7 เปลี่ยนจากเชื่อมต่อเสมอ เป็นอยู่กับตัวเองบ้าง การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า แต่คือพื้นที่ที่ให้คุณได้ฟังเสียงในใจตัวเอง ตัดเสียงรบกวน แล้วหาความชัดเจนที่แท้จริง รักที่ 8 เปลี่ยนจากโลกนี้ผิด เป็นชีวิตนี้คือความรับผิดชอบเราเอง เลิกโทษคนอื่นแล้วหันมาคุมพวงมาลัยชีวิตตัวเอง ยิ่งคิดแบบเจ้าของชีวิต ยิ่งพร้อมแก้ปัญหา และพาชีวิตพุ่งขึ้น